นี่คือการปลิ้น
ปอน มาพูดปิ้นมันมองเห็นเลยกูอะ
นี่คือการปล้น
บ้า
มีของมีค่าทรัพย์สินเงินทองส่งมาหมด
โอ้โหจะมาปล้นอะไรผม
เออ
ใส่เพชรใส่ทองขนาดนั้นผมไม่มีตังค์ได้ปล้นหรอก
ใช่ครับ
ไม่มีเหรอ
ครับ
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้เหลิม
ว่าไงวะ
เอ็งกับเราเนี่ยเป็นเพื่อนรักกัน
เออ
กูจะไม่ทิ้งมึง
เออ
หันหลังชนกันเพื่อน
เออมึงห้ามวิ่งหนีกูนะ
ไม่หนีเหลิม
เอาเฮ้ย
เข้ามาแล้วมึง
เอาเฮ้ เข้ามา
โอ้เยอะจังวะ
เอา เฮ้ ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ช่วยที
ราชบุตรศรีจุฬาได้ยินเสียงร้อง
เสียงเพื่อนเราด้วยไปตามไปวิ่งไปตามไปตามไป
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
เพื่อนรอก่อน
ช่วยกันด้วย
ไม่มีทางรอดหรอก
ระวังใจเย็นก่อน
เป็นไงบ้าง ไม่น่าถาม
เมื่อดาบประดาบประคันดาบก็รู้ตา ทันที
โอ้ย มึงตะโกนทำไมเนี่ย
สู้กรรมการเขา
ไอ้มงคลฮะไปรับรางวัล
ผมเหรอครับ
วันนี้บรรดา น้ำพรี
อะไร
จึงเกิดมี ความเชื่อ
ขอบคุณอังเปา
จึงอยากจะเอ่ยปากถาม
ไม่เชื่อ
ทำไมถึงไม่งามไม่น้อย
โอ้
ดูทรงอย่างแบดให้ดูมันแซดกันบ่อย หรือว่าไม่น้อย หน่อเนื้อ
หรือเป็นลูกไม้ที่ใครต้น ที่ล่วงหล่น จากเครือ เฮ้ย เรื่องนี้ไม่เกี่ยว
เพื่อนผมว่า ร้องบอกไอ้ขุนโจรพวกผัวเมียเมีย
ผัวเมียพ่อมึงเลย
ทำไมล่ะใครอ่ะ
มากับขโมยทั้งนั้นแหละ
เอาสมุนมือ
มึงอะมาใครให้ไอ้หนูใครวะน่ะ
ฆ่ามันใคร ว่าเรา
แกสู้เหรอ
มองดูขุนโจ รมาเหตุส่วนรูปร่างเขาควรเคารพ
เออนั่นแหละ
เมื่อสายตาง มาประสบแทบคนไม่พบ ว่าเป็นเสือมองดูอารมณ์ อรวย เสมือนเคยช่วยเหลือกัน เหมือนเรานี้ กับเขานั้นเคยมี สัมพันธ์ช่วยเหลือ
เมื่อคืนผมฝันพี่กล ฝันว่าขี่รถยนต์เล่นไม่หยุด ฉันขับไปชนประยุทธ์
อะไรของมึงเนี่ยมั่วแล้ว
ว่าอะไรเนี่ย
อะไร
เขาเล่นเรื่องอะไรไปแล้วเนี่ยติดคุกทั้งคณะหรอก
ประยุทธ์ไหนอะประยุทธ์อเนกลาภฮะ
อ๋อเออ ประยุทธ์อเนกลาภแล้วไปพูดดีๆประวิตรจะได้สบายใจ
ไอ้วิทย์ไหน
วิทย์ไหน
ประวิตรตู้ท่าเรือ
ไอ้บิ๊กมึงดูดิจมูกกูอยู่เปล่า ไอ้ใจดำ
ไม่ต้องร้องเอง ตอนที่ข้าสู้ กับมัน แม่พวกมึงไล่ฟันไล่ตี ถ้ากูมีดาบน้ำพี
ตายแน่
มึงคงไม่มี ทางเรือ
โดน
ไอ้ส่งอย่างแบดโหไอ้แซดอย่างบอย
ทำไม
เดี๋ยวจะฟันเสียให้ลอยลวงเรือ
ข้าไม่ผ่าน
กล้าต่อปากต่อคำพวกมึง
อ้า
จัดการมัน
วเฮ้ย
ไป เดี๋ยวไม่ให้นั่งเรือด้วยเลย
นี่เก่งนี่หว่าไม่น่ามาช่วยเลย
อ้า วเฮ้
ก็สู้ได้นี่
เหตุการณ์ในของเรื่องหัวใจเทรา
โอ้โห
จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง
เห็นแล้วมา
ว่า หาเรื่องอีกแล้ว ระวังตัวด้วยเพื่อน ไอ้โจรตัวนี้มันร้าย คิดดูขนาดในห้องน้ำมันยังเยี่ยวหลังโลง
มันเป็นผู้ชาย
เหรียญสิงแก้ว
ฆ่ามัน
เฮ้ยเดี๋ยว
จะไปไหน
ควยปล่อยเฮ้ยปล่อยมันก่อนไอ้ควย ควยปล่อยมัน
ไป
ระวังตัว
เรียกกูป๋า ไป ไม่
อย่าทำอย่าเฮ้ยเฮ้ย ควย โอ้โห เยอะเย้ยด้วย เป็นไง เป็นไง
เป็นตุ๊ด
มึงเป็นได้ไงแล้วมึงกูบอกแล้วอย่าให้หันหลังให้มันไง
กูเพิ่งรู้ตัวเองเมื่อกี้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไอ้ใจดำ แม่ง ใช้นิ้วก้อยแทงกู
ไอ้เวรเอ้ย
มึงเนี่ยตั้งแต่กับกูแล้ว
อะไร
หันหลังชนกัน
ทำไมอ่ะ
กูหันหลัง มึงหันหน้า ไม่ใช่ไหม
ฉันเป็นห่วงเพื่อน
และหนีด้วยมันวิ่งหนีฉัน
เฮ้ย
ดีฉันไม่
ไอ้ทิศ
เอาเลย
ตาย
มีไลฟ์สดป่ะ
มีทำไมอ่ะ
บอกให้ปิดก่อนได้ไหม
ทำไม
อายลูกอายเมียกูอะ
ไม่ต้องอายหรอก ลูกเมียมึงรู้อยู่แล้วว่ามีแค่ไหน
นี่ ไม่บาดเจ็บก็ดีแล้วแล้วไปไปไงไปเจอโจรปล้นกลางทางได้
ฉันก็ไม่รู้มันมาปล้นฉัน
เอ้ยเป็นอะไรเนี่ย
กูอึดอัด
แต่ว่าฉัน
ก็ขยนใส่
ขอบใจเพื่อนมากนะ
ไม่เป็นไรเพื่อน
ไปไงมาไงถึงมาที่นี่ได้อะ
เรากลับไปบ้านแล้วเราเรื่องจะบอกกับเพื่อน
เรื่องอะไร
เราไปรู้ความจริงมาว่าเราศรีสุชาติไม่ใช่แค่สามัญชนคนธรรมดา
ท่านเป็นใคร
เราเป็นเจ้า
เฮ้ย เสสังมังคลายาจามิ
เฮ้ยจะมาลาอะไรล่ะ
ขออภัยฝ่าบาทกระหม่อมฉันไม่รู้ว่าพระองค์ท่านเป็นเจ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุกขึ้นเราไม่ถือ
ไม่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 พระองค์ท่าน
เราเป็นราชบุตรแห่งเวียงฟ้านคร
เราก็มีเรื่องจะบอก
ไม่ไม่
ที่เป็นโดนตามหาอำนาจ
เรื่องอะไร
เพื่อนเป็นเจ้า
ใช่
เราก็เป็นเจ้า
เฮ้ย อะไรของมึงวะ
ขออภัยฝ่าบาทพระองค์ท่านเป็นเจ้าอย่างนั้นหรือ
ใช่
ในเมื่อทุกคนเปิดเผยความจริงแล้ว ข้าพเจ้า ก็มีเรื่องอยากจะบอกให้ทุกคนได้ทราบ
อะไรอ่ะ
กูก็เป็นเจ้า
เฮ้ย เจ้าแผ่นดินเหรอ
เจ้าป๊อกเด้ง
ตำรวจก็ล้อมเวทีมึง
พ่อกูเป็นรปภอยู่ที่นี่
ถึงว่าพกไม้เขี่ยไพ่มานะ
พ่อพนพไม่ให้กูเข้าเลย
กูก็ไม่ได้เข้า
เพื่อน จุดประสงค์ที่มาวันนี้ เราต้องการแก้แค้นแทนเสด็จพ่อต้องการตัดหัวสุรศรีแห่งศิลานคร
ต้องการตัดหัวสุรศรี
แต่เราไม่มีกองทัพทหารที่ไปสู้กับมันเลย
กองทัพน่ะเรามีถ้าต้องการตัดหัวสุรศรีไปกับเราเราจะพาเพื่อนไปเองแต่ว่าการเดินทางของเรามันต้องแต่งตัวชุดเพชรชุดลิเกกับเขา ไอชุดอย่างเงี้ยไม่ได้
อ๋อ ได้เรามี
มีไหม
มีเซ่
ถ้าอย่างนั้นตามเข้ามา
ไปด้วยกัน
ขอบใจมากต้องเปลี่ยนชุดนะ
เฮ้ยได้แน่นอน
ขอบใจนะเพื่อนนะ